วัดอุมลอง ตำบลสมัย อำเภอสบปราบ จังหวัดลำปาง ขอเจื้อเจิญพุทธศาสนิกชน พุทธบริษัทร่วมงาน พิธีบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศล วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวันตี้ 3 ถึงวันตี้ 10 เมษายน 2568 วันตี้ 2 เมษา เป๋นวันปลงผม วันตี้ 3 เป๋นวันดา ร่วมทำบุญก้ำปอย ตลอดทั้งวัน เจ๊าวันตี้ 4 ตั้งแต่เวลา 9 โมงเจ๊าเป๋นต้นไป พิธีบายศรีสู่ขวัญ เวลาบ่ายโมง พิธีบรรพชาอุปสมบท ร่วมเป๋นเจ้าภาพเก๊าเจ้าศรัทธา เจ้าภาพภัตตาหารเจ๊า เจ้าภาพภัตตาหารเพล เจ้าภาพน้ำปานะ เจ้าภาพอัฐบริขาร และเจ้าภาพต่างๆ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ตี้คณะกรรมการวัดอุมลอง 080 674 0268 และ 092 432 9539 บ่ดีลืมไปร่วมงานบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติในวันตี้ 3 จ๋นเถิงวันตี้ 10 เมษายน 2568 ณ วัดอุมลอง ตำบลสมัย อำเภอสบปราบ จังหวัดลำปาง ตวยกั๋นเน่อครับ